คั่วให้เกรียมเลยนะคะ มันจะอร่อยนะคะ อุ้ยร้อน คั่วกับสายนะคะ ไม่นานนะคะกว่าจะสุก คั่วกับสายนะคะ ไม่นานนะคะกว่าจะสุก เกาลัดเมืองไทยค่ะ มีลูกอ้อนะคะ ท่านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรแม่คนนี้ก็ไม่ทราบนะคะแต่แม่บ้านแม่คนนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่คนนี้จะคั่วลูกอ้อนะคะ มันตอกๆนะคะคั่วลูกอ้อกินกันนะคะ แม่คนนี้ไปตลาด สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่คนนี้จะคั่วลูกอ้อนะคะ มันตอกๆนะคะคั่วลูกอ้อกินกันนะคะ แม่คนนี้ไปตลาด คลิปนี้พอเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมคลิปแม่ คลิปนี้พอเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมคลิปแม่ เอาฝาหม้ออบไปสักพักนะคะ พอสักพักนะคะนี้ก็จะได้ก็จะสุกนะคะ นะคะเนื้อที่สุก แบบนี้นะคะแต่มันยังใช้ไม่ได้นะคะ ให้มันเกรียมกว่านี้นะคะถึงจะอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่นานนะคะกว่าจะสุก สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่คนนุ้ยจะคั่วลูกอ้อนะคะ มันตอกๆนะคะคั่วลูกอ้อกินกันนะคะ แม่คนนุ้ยไปตลาดคั่วให้เกรียมเลยนะคะ มันจะอร่อยนะคะ อุ้ยร้อน คนนุ้ยนะ คั่วลูกอ้อนะคะไม่นานนะคะกว่าจะสุก สายนะคะสายกะทิป้อนรส ถ้าเพื่อนๆไม่รู้อะไรไม่คุณนุ้ยก็ไม่ทราบนะคะแต่แบบบ้านไม่คุณนุ้ยก็ คุณนุ้ยนะ คั่วมะพร้าวนะคะ นานนะคะกว่าจะสุก ขาวนะคะเปียกพ้นรส เอาแม่ค้ามาขายพอดีนะคะ คั่ว เทียมเลยนะคะ มันจะอร่อยนะคะ ที่ร้อน คุณนุ้ยนะ คั่วมะพร้าวนะคะ นานนะคะกว่าจะสุก ขาวนะคะ เปียกพ้นรส เอาแม่ค้ามาขายพอดีนะคะ น่าจะชอบ คลิปนี้พอเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ คั่วกับสายนะคะ1 โล 60 บาทนะคะ นี่นะคะเนื้อที่สุก แบบนี้นะคะแต่มันยังใช้ไม่ได้นะคะ ให้มันเตรียมกว่านี้นะคะถึงจะอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ คั่วกับสายนะคะ เอาฝาหม้ออบไปสักพักนะคะ น่าจะชอบ คลิปนี้พอเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ใช้อีนานเลยค่ะกว่าจะสุก 1 โล 60 บาทนะคะ นะคะเนื้อที่สุก แบบนี้นะคะแต่มันยังใช้ไม่ได้นะคะ ให้มันเตรียมวันนี้นะคะถึงจะอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้สักพักนะคะนี้ก็จะได้ที่ก็จะสุกนะคะ เอาฝาหม้ออบไปสักพักนะคะ เอาฝาหม้ออบไปสักพักนะคะ คั่วกระเทียมด้วยนะคะ มันจะอร่อยนะคะ อุ้ยร้อน พอนะคะ ไป ใส่กระทะที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ท่านเพื่อนๆเรียนรู้อะไรทำไมคุณนี้ก็ไม่ทราบนะคะเปิดแบบบ้านในคุณนี้ ใช้ไม่นานนะคะผ้าจะซุก พอนะคะ ไป ใส่กระทะที่ไม่ใช้แล้วนะคะ1 โล 60 บาทนะคะ เอาแม่ค้ามาขายพอดีนะคะ เอาแม่ค้ามาขายพอดีนะคะ เอาฝาหม้ออบไปสักพักนะคะ เอาแม่ค้ามาขายพอดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้อะไรทำไมคุณนึกนะคะกดแบบบ้างไหมคุณนึก นะคะเนื้อที่สุก แบบนี้นะคะแต่มันยังใช้ไม่ได้นะคะ ให้มันเปลี่ยนกว่านี้นะคะถึงจะอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เกาลัดเมืองไทยค่ะ มีลูกอ้อนะคะ ยังอีกนานมากเลยค่ะกว่าจะสุก